เอ็น เอฟ ที ก็ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของดาราเซเลบและสิมันไม่ใช่เรื่องของนักร้องหรือนักฟุตบอลดังๆแล้วสินี่มันอาจจะกระจายไปถึงชีวิตชาวบ้านได้มันเป็นไปได้แค่ไหน
งั้นข้าวของเราเนี่ยหอมมากเลย มีคุณค่ามาก ทำยังไงให้เพิ่มมูลค่าครับ ปูพวกนี้แหละครับ ที่จะทำให้นอกเหนือจากตอนนี้ที่เกษตรกรขายผ่านโซเชียลมีเดียโดยตรงจากพ่อค้าคนกลางก็เป็นเป็นทางที่
อืม
ปัจจุบันในวงการศิลปะเองศิลปินจำนวนมากก็แปลงผลงานของตัวเองเป็นงาน
ถูกต้องแล้วนะครับ
เอ็น เอฟ ที คือมันเป็นเป็นเป็นเรื่องใหม่ทันสมัย
ครับพอดีมีคอมเมนต์ท่านหนึ่งที่พูดได้ดีมากเขาบอก เอ็น เอฟ ที คือ ดี เอ็น เอ ของทุกสิ่งที่จับต้องไม่ได้บนโลกใบนี้ อันเนี้ยผมผมว่าค่อนค่อนข้างเออใช่เลยนะครับ
ว้าวว้า ว
ชาวนาจะหันมาสนใจเรื่อง เอ็น เอฟ ที ศึกษาเรียนรู้เรื่อง เอ็น เอฟ ที เพื่อนำมาเป็นอีกเส้นทางหนึ่งในการสร้างรายได้ให้กับชาวนา
เอ็น เอฟที เนี่ยแล้วเข้าใจขึ้นอีกเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพครับให้มากกว่านี้หรืออาจจะไปไกลได้ถึงต่างประเทศนะครับ
อือฮึ อืม
เพราะว่าการใช้ เอ็น เอฟ ที เนี่ยต่างประเทศก็ยอมรับนะครับอาจเราอาจจะให้เห็นชาวนาเนี่ยขายข้าวตรงจากนาเนี่ยส่งออกเองเลยนะอนาคตเนี่ยภาพที่ผมเห็นคือแบบนี้ครับอยากให้มันไปอย่างนี้กับทุกวงการครับ
อืม อืม อืม
เราก็ดีใจค่ะที่จะมีส่วนช่วยให้ให้ชาวนามีรายได้เพิ่มขึ้น แล้วก็โครงการ เอ็น เอฟ ที ที่ชาวนาตั้งใจที่จะทำร่วมกันนี้ก็อยากจะอยากจะให้ประสบความสำเร็จ